ไม่ได้นะ
ต้องไปลงที่ขอนแก่นครับ
เออไม่เดี๋ยวสีสันจะหมดไป
วันนี้บอกว่าแม่มาให้แสนก่อนนะ ผมก็ว่าเดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวผม หาให้สองสามหมื่นค่ารถ นะก็รับเพื่อนเพื่อนก็รับปากไว้แล้ว
พวกเราต้องเก็บตัวฝึกซ้อมกันมาเป็นแรมเดือน นะในฐานะที่อาจารย์เองเนี่ยดูแลทีมฟุตบอลด้วยเข้าใจ ในบริบทของการเตรียมทีมการทำทีมแล้วก็ความเหนื่อยยากในการเตรียมตัวนะ
ตัวแทนของชาวกีฬาของเมืองกาญเราทุกคน ต้องขอขอบคุณ คุณแม่เป็นอย่างสูงครับ ที่ กรุณาสนับสนุน แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมฟุตบอลของเรา ในการเข้าไปแข่งขันใน มหกรรม กีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด หรือศรีสะเกษเกมนะครับ ซึ่งคงจะต้องเดินทางเร็วๆนี้ ก็อยากเล่าให้ คุณแม่ที่จะ ขับเคลื่อนหรือว่าเป็นแรงผลักดันให้นักกีฬาของเราเนี่ย เข้ารอบลึกๆหรือไปทำชื่อเสียงหรือไปประกาศความเป็นเมืองกาญ ในมหกรรมกีฬาแห่งชาติในศรีสะเกษให้ได้ นะครับ ส่วนกาญจนบุรีเกม นะครับ ที่เราจะจัดขึ้นในเดือนสิงหา ปีหกหก เราตั้งเป้าไว้ให้ฟุตบอลเนี่ยครับคุณแม่ครับ เข้าสู่ชิงชนะเลิศให้ได้นั่นคือเป้าหมายส่วนจะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า เราจะต้องช่วยกันให้ฟุตบอลของเรา เข้าชิงชนะเลิศณสนามแห่งนี้ให้ได้
โอ้
นะครับ ก็ ให้คนเมืองกาญได้มาเชียร์ให้รอบและเต็มสนามแห่งนี้
เห็นน้องๆนักบอลไหม
เห็นครับเห็น
ลงไม่ได้
สามสองหนึ่งแม่ส่งมอบไปเลยครับทำถือถือเงินแตะอย่างนั้นเลยอ่าโอเคครับ
ดรนนท์ครับเป็นนิด
โอเคครับ
โอเคครับ
สวยงามครับ
ของของทีมจังหวัดกาญของเราครับขออนุญาต
นะครับ ตัวแทนของชาวกีฬาของเมืองกาญเราทุกคน ต้องขอขอบคุณ คุณแม่เป็นอย่างสูงครับ ที่ กรุณาสนับสนุน แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมฟุตบอลของเรา
คมนะครับผมขออนุญาตเรียกทีมฟุตบอลชุดนี้ว่าแชมป์ศรีสะเกษได้ไหมครับ ได้ นะครับก็ขอให้เป็นไป อย่างที่ท่านนายกสมาคมนะครับตั้ง ตั้งเป้าไว้ดีกว่าแต่ไม่ใช่ไปกดดันนะ แล้ววันนี้จริงๆแล้วกับผมเองในนามของพี่น้องชาวกาญจนบุรีเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกสมาคมเรานะครับที่ท่านทุ่มเททั้งเงินทั้งเวลานะครับคุณแม่ก็เหมือนกันนะครับวันนี้ไม่อยากจะเชื่อนะครับไม่มีที่ไหนในประเทศไทยหรอกมั้ย ในวัยเจ็ดสิบกว่าที่เป็นสุภาพสตรีแปดสิบกว่า จะแปดสิบกว่าที่เขามีรักกีฬาเนี่ยเป็นที่น่าชื่นอกนะชื่นใจของลูก
ก่อนพี่กัสจะคุย
ขอบคุณมากครับ
ฮะ ไม่มีเหรอ
มาอยู่กับพี่ก๊อฟแล้วกันใกล้ๆ
เดี๋ยว
อ่าโอเคครับ